รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้รับชม ทุกเพศ ทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเลือกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม หลานางเอ้ยอ้ายนี่คือดังป่าเข็งขอนในว่างน้ำเขินขาด ฝนบ่ตกจาดย่อยกาแห้งสิตอดกิน คือดังหน้าเขินน้ำฝนตกแห้งบ่หงง่าย ฝนตกแห้งจนๆไหลไปหงแต่บัวคุ้ยพี่น้องเอ้ย ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ้ง ช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วพี่น้องเด้อ วันนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งมา อยู่ตลาดชุมแพนะครับ บ้านหนองตุ้มนกนะครับมื้อนี้รู้สึกว่าจะคึกคืนนะพี่น้องควายก็หลายหลาย เดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งสียางหาสอบถามราคาเบิ่งว่า ตอนนี้ราคามันขึ้นหรือลงเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามมาครับผมเอาครับผมมาเบิ่งควายน้อยตัวหนึ่งพี่น้องครับเป็นควายตัวเมียนะครับเนาะ เป็นควายตัวเมียเป็นลูกของลูกเก้าเจริญเด้ครับ
ครับผม
เป็นลูกของลูกเก้าเจริญนะครับเขาตกขั้นซ้อนพี่น้องตาจอมไข่เล่าปลาคอข้อปลาแข็งสันหลังปลาบูหูใบตองซาดครับผม อันนี้เป็นลูกของลูกเก้าเจริญอีกเทียหนึ่งเป็นควายน้อยอายุจักเดือนครับท้ายเป็นท้ายบักหน้าตัดนะพี่น้องเด้อ
9 เดือนครับ
ลูกได้9 เดือนควายตัวนี้ได้9 เดือนนะครับความสูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับนี่
น่าจะมัน122 23
ประมาณ120กว่าพี่น้องครับผมบัดที่นี่มาฟังราคาเราเปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย
45,000 บาทครับ
เอาราคาเป็นตะฟังพี่น้องราคาห้อยเป็ดเราเปิดไว้45,000 บาทราคาสามารถต่อรองได้เนาะครับ
ต่อรองได้ครับผม
ครับราคาสามารถต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ45,000 บาทเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เด้อครับ
088ครับ
เบอร์ 088
720
720
8713ครับ
8713ห้อยเป็ดนะครับเนาะ
ครับ
ผมติดต่อได้ตลอดเวลาพี่น้องไม่ได้รับแต่ย่ำนอนหลับครับผมโอเคขอบคุณมันๆครับผม เอาพี่น้องมาเบิ่งควายงามอีกตัวหนึ่งพี่น้องถือว่าตัวนี้ถือว่าอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนมากเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอ่องข้อครับผมอ่องข้อเบิ่งแข้งเบิ่งขาสีออกเหล่าขาวออกงามครับผม อัตลักษณ์ของควายไทยตาจอมไข่เล่าปากคอข้อปากแข็งอันนี้ได้หมดเลยพี่น้องตาเป็นตานกเป็ดแต้มครับผม เขาเป็นเขาตกขั้นซ้อนควายตัวนี้จากปีกับเดือนแล้วครับเนี่ย
กล้วย13 เดือนครับ
ควาย13 เดือนเป็นควายสายใดครับ
กล้วยลูกเบิ้มครับ
เป็นลูกของเบิ่มพันล้านเนาะ อ๋อครับผมผู้ใดเหรียญควายงามกับสิ
แม่สายบิ๊กอุทัย
แม่เพิ่นเป็นสายบิ๊กอุทัยพ่อเป็นลูกของเสียเบิ่มพันล้านนะครับพ่อเพิ่นเป็นเสียเบิ่มพันล้าน มีขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจ่าขวัญหาบเงินหาบทองพี่น้องอัตลักษณ์ที่ชัดเจนเดี๋ยวเบิ้งท้ายครับผม เงาหางไงเงาหางรัดครับผมเบิ้งท้ายเป็นควายตัวเมียได้อพี่น้องเด้อครับผมเขาจะว่าไปค่า3 ปีพอทอหี3บอเวลาซื้อว่าซื้อควายซื้อตัวเมียพี่น้องมันจะออกแพ้แม่ลูกเนาะครับเนาะครับผมราคาที่เปิดไว้หลายปานใดก่อนครับนี่
77,000ครับ
เอาราคามาเป็นตะฟังเด้อพี่น้องราคาก็บ่ได้แพงแบบขายธรรมดาเอาเงินมาเอาควายไปตัวนี้ราคาเราเปิดไว้77,000ครับ
ครับผม
ครับผมราคานี่สามารถต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อได้ครับ
ครับต่อรองได้ครับอยู่ไกลสนใจอยากเอาไปพัฒนาต่อนะครับลูกของเสียเบิ่มพันล้านนะครับแม่เป็นสายอุทัยราคาเราเปิดไว้77,000เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เด้อครับเบอร์
ได้แล้ว
อ๋อเบอร์ 092 135 4599ครับผมอันนี้ซื้อว่าห้อย
หอยย่าห
ย่าครับผม
อยย่าผู้เขียวครับ
ครับผมห้อยย่าผู้เขียวเจ้าผู้ไทยหลับรวยคุ้ยงามเมืองผู้เขียวได้พี่น้องเด้อผู้ใดสิได้ขึ้นครับไทยบายแส่ไส้หลังครับผมเบอร์โทรศัพท์นี่เป็นเบอร์โทรศัพท์เมียถือเนาะ
แม่นครับแม่น
บ่แม่นเบอร์โทรศัพท์มือถือตัวนี้
แม่น
เอาโอเคมันๆเด้อครับเด้อครับผมครับครับผมมาเบิ่งควายงามตัวอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับผมอันนี้เป็นลูกตัวเมียนะครับความสูงของแม่นี่สูงหลายปานใดครับ
119ครับวันละ39ครับ
139ครับผมความสูงของแม่เพิ่น139แต่ว่าน้ำหนักบ่ได้สั่งพี่น้องครับผม เบิ่งลูกเป็นลูกตัวแม่เนาะครับลูกตัวเมียเอาเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับลูกเป็นของลูกผู้ใดก่อนครับ
ยกมงคลครับ
ลูกยกมงคลมีใบมีหลอดเนาะครับเนาะ
มีใบไม่หลอด
มีใบมีหลอดมีเอกสารยืนยันชัดเจนพี่น้องเบิ่งแม่เราแม่เป็นสายไหนครับนี่ แม่เป็นสายอุทัยพี่น้อง อ๋อเบิ่งสายอุทัยเด้อพี่น้องเด้อครับผมความสูง139อยู่ครับผม เป็นลูกที่ไหนครับนี่
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองสถานะตอนนี้แม่ท้องหรือบ่ท้องครับ
บอครับบอจะมาครับ
อ๋อแม่ท้องว่างอยู่นะเพราะว่าลูกเพิ่งได้จักเดือนก่อนครับนี่
3 เดือนครับ3 เดือน
ลูกเพิ่งได้3 เดือน แสดงว่าซื้อตอนนี้คือซื้อหนึ่งได้สองสิครับ อ๋อถือว่าซื้อเฮียนได้ซ่านบ้านแหได้ป่าใครเอาเมียไม่ได้ลูกพร้อมจังสิได้ซอยงานนะพี่น้องเด้อ ครับผมเบิ้งท้ายนะครับเบิ้งท้ายตัวแม่เล่า ลูกเป็นลูกยกมงคลว่าซั่นว่าครับผมมีใบมีหลอดราคาห้อยบัตรเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับผม
200,000ครับ
ราคาเราเปิดไว้200,000พี่น้องราคานี่ก็สามารถต่อรองได้คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะครับเนาะ200,000ครับซื้อหนึ่งได้สองเนาะครับลูกยกมงคลมีใบมีหลอด มีเอกสารยืนยันชัดเจนบัดที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เลยครับผม
062
เบอร์062
157 157
157
5850
5850ครับผมเอาบ้านๆเด้อหอยวัดเด้อครับผมครับ
ครับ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 
เอาพี่น้องมาเบิ่งควายราคาเกษตรกรจะสามารถจับต้องได้ครับราคาก็บ่แพงครับผมราคาแบบขายธรรมดาเอาเงินมาควายไปได้อพี่น้องเด้อความสูงประมาณ130กว่าครับผมเป็นลูกตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวเมีย
เป็นลูกตัวเมียเป็นควายสายพัฒนาเนาะครับลูกพอคุ้มฝูงบ่
มีควายอยู่ด้วยเหรอครับ
อ๋อพอซื้อมา
ซื้อบักอย่าง
อ๋อมีใบมีหลอดบ่ครับ อ๋อแต่ว่า จำซื้อบ่ได้เนาะครับผมจำซื้อบ่ได้แต่ว่ามีพอมีอย่างอยู่ครับผม เป็นลูกตัวเมียนะครับผม อ่างใหญ่อ่างใหญ่อยู่พี่น้องนี่อันนี้ราคาเกษตรกรสามารถจับต้องได้ครับผมเบอร์ไอ้ราคาเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับนี่ เดี๋ยวนะครับผมราคาเราเปิดไว้77,000ราคาสามารถจับต้องได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดสนใจนะครับราคานี่ เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เลยครับผมเบอร์หยังครับ เบอร์061 1535
982ครับ
982ครับผมซื้อว่าห้อย
จะให้ใช้ครับ
ใช่ครับผมเอามันๆเด้อห้อยใช่เด้อครับผมครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งควายอีกแม่หนึ่งตัวควายตัวแม่นะครับเนาะ
ครับแม่สาว
ครับควายแม่สาวครับผมความสูงประมาณ
130
130ได้นะครับผมเป็นลูกของเสียเบิ่มพันล้าน
ครับผม
ครับผมเป็นลูกของเสียเบิ่มพันล้านเป็นควายได้จักเดือนจักปีแล้วครับนี่
ไว้ได้ปีกว่าครับ
ควายได้ปีกว่าพี่น้องเบิ่งเงาหูรัดเงาหูกำพี่น้องอ่องข้อนะครับอ่องข้อนะครับ อ่องข้อขาวครับถุงน่องขาวครับผม เบิ้งสันหลังป่าบูหูใบตองซาดบ่พี่น้องเบิ้งท้ายเป็นท้ายบักนาวตัดบ่เดี๋ยวให้เบิ้งนะครับผม ท้ายงามอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมควายตัวนี้ครับผมความสูงประมาณ130เป็นควายตัวเมียควายได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ได้ปี5 เดือนครับ
ควายปี5 เดือนกับความสูง130ครับผมวันที่นี่ราคาเปิดไว้หลายปานใดก็ครับเนี่ย
เปิดไว้ 80,000ครับ
เอาราคากับเป็นตาฟังอยู่ได้อพี่น้องราคาเปิดไว้80,000ครับผมผู้ใดอยากได้สนใจไปพัฒนาต่อก็ลองโทรมาเด้อพี่น้องเด้อสิขอเบอร์โทรศัพท์เราไว้เบอร์ที่สามารถติดต่อได้เบอร์หยังครับ เบอร์ 080-756-2738
080-756-2738 ครับห้อยดอนครับ
ซื้อ ห้อยดอน
ครับผม
ครับผมเอาหมันๆเด้อห้อยดอนเด้อครับผมขอบคุณครับผม เอาพี่น้องมาเบิ่งควายใหญ่ครับเขาเรียกว่าเขาออกลักษณะเขาอุ้มบาทควายตัวนี้ครับผม อันนี้เป็นควายสายใดพ่อ
ไอ้เก้าเจริญครับตัวนั้น
อันนี้ลูกเก้าเจริญ
ครับลูกเก้าเจริญ
ลูกเป็นคู่ของตัวนี้สิครับ
ลูกของตัวนี้แหละครับได้ 4 เดือน
อ๋อพี่น้องลูกของเก้าเจริญว่าสันว่าได้4 เดือนมีใบมีหลอดเนาะครับเนาะ
มีใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอดกับแม่เพิ่นความสูงของแม่
ความสูง143ครับ
สูง143เป็นควายสายใดครับ
ก็ควายสายพัฒนาเขาธรรมดา
ควายสายพัฒนาแต่ความสูงขนาดนี้ถือว่าโอเคเด้อครับเนาะครับผมเบิ้งลักษณะขนหลายๆพอเลี้ยงผู้แม่งก็ตกใจนึกว่าเป็นสายมูล่าพี่น้องครับผม เป็นสายพัฒนาครับผม ปกติอัตลักษณ์ของควายไทยมันสิมีตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องแต่ว่าอันนี้สายพัฒนาก็ถือว่ามีให้เห็นนะครับเบิ้งท้ายกับท้ายล่ามลามพี่น้องครับผม ท้ายหางลามครับผมเบิ้งพ่วงนมครับเป็นตะไห้ลูกดีนะครับผม
เมืองไทยลูกมันนะ
กับความสูง 140กว่าพี่น้อง43เบิ้งลูกนะครับ ลูกก็เป็นลูกตัวผู้หรือตัวเมียครับเนี่ย
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ครับผมลูกตัวผู้ บัดที่นี่สิถามพ่อหมอลำว่าราคาพ่อหมอลำเปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย
พ่อเปิดไว้ราคา220,000ครับ
ราคาพ่อหมอลำเปิดไว้220,000เด้อพี่น้องเด้อซื้อหนึ่งได้สอง แม่นบ่ครับ
ครับ
อยู่ในท้องตอนนี้ทับไปครับ
ยัง ช่องว่างครับ
ตอนนี้ท้องว่างซื้อหนึ่งได้สองถือว่าซื้อเฮี้ยนได้ซ่านบ้านแหได้ป่าไข่เอาเมียไม่ได้ลูกพร้อมบุญสั่งตั้งแต่หลังตัวนี้เขาว่าครับผมราคา220,000ครับ บัดที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เลยครับบัดนี้ เบอร์ 099 478
099-478-6471
6471เอาครับผมมันๆเด้อพ่อเด้อครับผมยังมีอีกวะครับ
ครับผมครับ บอครับเมื่อนั้นเบิดแล้วผมขายไปเบิดแล้วมัน
อ๋อครับผมมันๆพ่อเอาครับผม เอาพี่น้องมาเบิ่งควายสายพัฒนาของ ทหารหรือห้อยหานผู้เขียวเด้อพี่น้องเด้อครับผมกับแม่นี่แม่สายพัฒนาในความสูงประมาณ135ได้ป่ะครับ
38ครับ
อ๋อได้38แล้วว่าสูง138อยู่พี่น้อง มีลูกตัวผู้หรือตัวเมียครับเนี่ย
ลูกตัวเมียครับ
เป็นลูกตัวเมียเบิ่งโอ้พี่น้องชัดเจนครับผมอัตลักษณ์ของควายไทยเด็กหน่อยตัวนี้ครับผมเป็นลูกตัวเมียได้จักเดือนครับนี่
ไว้3 เดือนตอนนั้น2 เดือนครับ
ตัวนี้3 เดือนกับโคมนี่เนาะกับแม่นี่เนาะครับโคมนี่พ่อเปิดไว้หลายปานใดนี่
เปิดไว้12,500ครับ
12,500คือ125,000 บาท
125,000 บาท
ครับโคมนี่เราเปิดไว้125,000 บาทครับเป็นควายสายพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับผมบัดที่นี่ยังมีอีกโคมหนึ่งเนาะ
ครับ
อันนี้โคมนี่เด้ครับบัดนี้
ผมนั่นลูกเพียกครับ
อ๋อตัวยืนอยู่นี่เนาะ ครับแต่ว่าลูกเป็นลูกเผือกตัวนี้
ครับตัวแม่คือกัน
เป็นลูกตัวแม่ความสูงเด็ด
อันนั้น130
ตัวนั้น134ท้องบ่ครับบัดนี้
ตัวนั้นเขาว่าท้องไว้แต่ว่าตัวนี้บ่แน่ใจครับ
อ๋อตัวนี้บ่แน่ใจตัวนี้เปิดไว้โคมนี่เปิดไว้หลายปานใดครับนี่
12ครับ
อ๋อโคมนี่เปิดไว้120,000เนาะ ครับผม120,000เอาครับผมหลังจากโคมนี่เหล่านี้เด้ตัวนี้เด้
80,000
เอามีอีกตัวหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวหาเบิ่งตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้80,000ครับมาตั้งลงผู้ไว้
ตัวนี้80,000ทับสร้างลุ่มผู้ไว้ครับผมมีใบมีหลอดเนาะครับเนาะ
นี้
ทับสร้างลุ่มผู้ความสูงตัวนี้สูง
130
130ตัวนี้บ่ได้วัดประสันพี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ่งครับผม พอหารเราเปิดไว้คือ80,000ทับสร้างลุ่มผู้ไว้ได้จักเดือนครับ
3 เดือนกว่านี่แหละ
ทับไว้ได้3 เดือนกว่าพี่น้องครับผม ราคา80,000 บาทมีวะครับเหมือนไป
ครับ
เหมือนครับนี่เต
มีซ้ำนี่ล่ะ
อ๋อครับผม
ครับ
ซ้ำนี่ได้ครับของทหารก็มีอยู่2คมครับผมมี2คมกับอีกแม่สาวแม่หนึ่งครับจูแม่นบ่ครับ
ครับ
ทองได้ 3-4 เดือน
ครับต่อรองได้ทุกแม่
ครับผมราคาสามารถต่อรองได้ผู้ใดสนใจอยากเอาไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อหรืออยากได้งัวอยากได้ควายก็ลองโทรมาสอบถามทหารนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เลยครับ
062
062
814
814
5291
5291ครับผมทหารผู้เขียวเด้อครับผมเอามันๆครับ
บ้าน ครับ ครับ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 โชคดีครับ
เอาครับผมอันนี้เบิ้งควายดำมาแล้วที่นี่มาเบิ้งควายดอนของเจใหญ่หนองเรือเรามื้อนี้เราเอามา2ตัวเลยครับ
จ้า
ครับเป็นตัวแม่ทั้งหมดแล้วเนาะ
บอตัวผู้ตัวนี้บักดอนตัวผู้
อ๋อตัวดอนนี่เป็นตัวผู้ครับตัวผู้ได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
จ้า 10 เดือนจ้า
ควาย10 เดือนพี่น้องเบิ้งลักษณะแล้วคือจังขาดน้ำเลี้ยงเนาะครับเนาะ
จ้าควายขาดน้ำเลี้ยง
ครับผมผู้ใดมีหญ้าดีๆเด้อพี่น้องเด้อซื้อไปใส่หญ้าเนาะครับผม
จ้า
ใส่หญ้าใส่หัวอาหารนะครับผมเป็นควายผู้ได้10 เดือนเป็นลูกผู้ใดครับเนี่ย
เพิ่นว่าหลานมาแก้วฟ้านล่ะ
อ๋อว่าหลานบักแก้วฟ้าพี่น้องครับผมเขาเจ้าว่าหลานบักแก้วฟ้าเบิ้งเขาก็ถือว่าเขาตากดีนายกอกเปิดไว้ครับผม ราคาได้ครับนี่เปิดไว้หลายปานใดครับนี่
ห้อง35,000จ้า
เอาราคามาเป็นตะฟังเด้อพี่น้องราคาเกษตรกรสามารถจับต้องได้ตัวนี้
จ้า
35,000พี่น้องราคานี่เราเปิดไว้35,000ราคาสามารถต่อรองได้ของเจใหญ่หนองเรือครับผมหลังจากตัวผู้ตัวนี้เรายังมีอีกตัวแม่ป่ะครับ
จ้าตัวเมียตัวนั้นจ้า
อ๋อตัวแม่มาเบิ้งควายแม่พี่น้อง
ดีดี
อันนี้เป็นควายแม่สายพัฒนาเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับผมความสูงกับประมาณ120กว่า ครับผมความสูง120กว่าควายได้จักเดือนนะครับ
ก็จะประมาณสิเข้า2 ปีนี่แหละ
อ๋อควายสิเข้า2 ปีแสดงว่ามันต้องได้ทับเดี๋ยวดิ
จ้ามันพร้อมสิทับแล้ว
อ๋อมันพร้อมสิทับแล้วครับผมแต่ว่ายังบ่ทันได้ทับตอนนี้แต่ว่าพร้อมแล้วถือว่า
จ้า
ความสูงกับไล่เลี่ยกันเนาะครับเนาะ
ไล่เลี่ยกันจ้า
ราคาได้ครับบัดนี้ราคา
ราคา3 ไอ้4 45จ้า
45
ผู้ใดซื้อส่งฮอดบ้าน
อ๋อผู้ใดซื้อส่งฮอดบ้าน
จ้า
รัศมีจักกิโล
รัศมีได้แล้ว30 โล
โอ้30 โลเอาปกติเขาให้100 โลว่าแม่นติ <laughs> ครับผมผู้ใดซื้อเจ๊ใหญ่น้องเรือแล้วว่าเราส่งฮอดบ้านเลยครับผม สิเสี่ยวเป็นคู่ก็ได้หรือสิแยกก็ได้เนาะครับเนาะ
จ้าจ้าเป็นคู่กันได้
เอาเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับผม0
092-059-1545
เอาไม่ยังเพียงนะครับเสียงดัง 092 059
092-059-1545
1545
จ้าเจ๊หยองเรือจ้า
ครับเจ๊ใหญ่น้องเรือเอาหมันๆเด้อครับเด้อครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมมาเบิ่งควายอันนี้ถือว่าเป็นควายสายว่าเป็นสายพัฒนาอันนี้ถือว่าสายพัฒนาแล้วพี่น้องเป็นลูกของเสี่ยเบิ้มพันล้านนะครับผมอัตลักษณ์ของควายไทยชัดเจนพี่น้องนายกอกเปิดเด้อพี่น้องเด้อมีขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจาครับผมแล้วก็เป็นเขาตกขั้นซ้อนคำว่าเขาตกขั้นซ้อนคือเอาซ้อนหรือเอาบ่วงมาว่างเกยกันครับผมเบิ้งอัตลักษณ์ของควายไทยเบิ้งแข้งเบิ้งขาพี่น้องควายตัวนี้เดี๋ยวให้เบิ้งด้านท้ายครับ ลูกสองเสียเบิ้มพันล้านไทยก็ถือว่าเป็นไทยบักหน้าตัดอยู่เด้อพี่น้องครับผมอัตลักษณ์ของควายไทยก็ถือว่าชัดเจนนะครับมีขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านั้นนั่งจาขวัญหาบเงินหาบทองครับผมความสูงสูงหลายปานใดครับควายตัวนี้
120กว่าอยู่ครับ 125อยู่ครับ
ร้อย ประมาณ125เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้องถือว่าเป๊ะมากเลยควายตัวนี้ครับผมสูง125เป็นลูกของเบิ้มพันล้านมีใบมีหลอด
ครับ
ครับมีเอกสารเด้อพี่น้องเด้อครับผมบัดที่นี่ราคาที่เปิดไว้หลายปานใดก่อนครับผม
87,000ครับ
เอาราคาเป็นตะฟังเป็นตะฟังพี่น้องเราเปิดแบบเปิดธรรมดาเงินมากค่อยไปตัวนี้ราคา80,000วันทีครับ
ครับ
80,000เท่าไหร่ครับ
87,000ต่อรองได้อีกครับ
87,000ราคาสามารถต่อรองได้ครับผมอยู่ไกลอยู่ไกลสนใจอยากไปพัฒนาต่อก็ลองโทรมาสิขอเบอร์โทรศัพท์เราไว้ครับผม87,000 บาทนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เด้ครับ
088
เบอร์ 088
3196
3196
535
535
ครับมนัสภูเขียวเด้อ
ห้อยมนัสผู้เขียวจากผู้ไทยหลับรวยค่อยงามเมืองผู้เขียวพี่น้องผู้ใดสิได้ขึ้นคาบท้ายบายแส่ไส้หลังลองโทรมาเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ก็คือเบอร์ที่เราให้ไปเมื่อกี้นี่ครับผม สามารถรับได้ตลอดเวลาบ่ได้รับแต่ยามนอนหลับเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมเอาโอเคมันๆเด้อครับเด้อครับผม
ครับครับครับขอบคุณครับ
เอาพี่น้องมาเบิ่งควายตัวนี้ครับพอดีพอเลี้ยงผู้มีกำลังสี่เดินทางกลับบ้านมาพอควายถือว่าควายงามอยู่พี่น้องอัตลักษณ์ของควายไทยก็ถือว่าโอเคพี่น้องชัดเจนครับผมตัวนี้เป็นควายหนังหนาซาใหญ่ครับผม ไทยก็ถือว่าไทยเป็นไทยบักนาวตัดอุลุดอยู่พี่น้องครับผมเบิ่งสบาบสวงสบาบสวงก็เต็มดีดีพี่น้องเบิ่งแข้งเบิ่งขาควายตัวนี้ถือว่าสมสัดสมส่วนนะครับผมเขาเรียกว่าเขาเปิดเนาะครับเนาะควายตัวนี้ครับตาก็ถือว่าเป็น ตานกเป็ดน้ำครับเป็นตาเชื่องเนี่ยควายตัวนี้พ่อ เชื่องเนาะครับผมสูงร้อยเท่าไรครับเนี่ย
34ครับ
สูง134ครับผมความสูง134ตอนนี้สถานะท้อง บ้างหรือบ่บ้าง
4 เดือนกว่าแล้วครับ
ท้องได้4 เดือนครับผู้ใดครับ
ครับเงินฟ้า
กับเหินฟ้ามีใบมีหลอดมีเอกสารยืนยันชัดเจนนะครับ
ครับครับ แมน
ครับผมเบิ้งเขาเบิ้งหน้าเบิ้งตาพี่น้องครับผมปัจจุบันราคาได้ครับราคาเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับเนี่ย
125,000
ราคาเราเปิดไว้125,000 บาทราคาสามารถต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับครับ
ครับผมราคา125,000 บาทเอาสีร่วมรัดตัดตอนไปถามอีกตัวหนึ่งเลยจังสิมาขอเบอร์โทรศัพท์เดียวตัวนี้125,000 บาทครับผมปัจจุบันตัวนี้เป็นสายอะไรครับเนี่ย
สร้างอุดร140,000
สายสร้างอุดรพี่น้องเบิ้งแข้งเบิ้งขาควายตัวนี้ได้จักเดือนครับนี่
9 เดือน
ควาย9 เดือนกับความสูง
134ได้อยู่ดอก
ตัวนี้ก็ประมาณ134นะครับเบิ้งไทยเด้อพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งไทยเบิ้งแข้งเบิ้งขาหางว่าเป็นจังไดครับหางลามบอครับผมควายตัวนี้บ่มีตำหนินะครับเป็นควายเพศเมีย โอ้ตอนแรกพอเลี้ยงผู้เม่งนึกว่าเป็นควายผู้พี่น้องมันโตใหญ่หลายครับผม เป็นควายตัวเมียครับผม ควายได้จักเดือนกว่าครับ
9 เดือน
ควายได้9 เดือนป้าควายพี่น้องควาย9 เดือนความสูง134บ่ธรรมดาครับแข้งขาใหญ่ ราคาได้ครับอันนี้ราคา พอแล้วเปิดไว้140,000ราคาสามารถต่อรองได้เนาะครับเนาะครับผมบาทที่นี่เบอร์โทรศัพท์ได้ครับบาทนี้
9
เบอร์089
712
712
2974
2974
ครับ
พ่
พอดอ เกษตรสมบูรณ์
อดอเกษตรสมบูรณ์เอาโอเคมันๆเด้อพ่อเด้อครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับผมก่อนสิเดินทางกลับกับมาพ่ออีกตัวหนึ่งถือว่าเป็นควายสายไหนของห้อยมอดเนี่ย
สายพัฒนาครับ
เป็นควายสายพัฒนาราคาก็เป็นราคาสามารถจับต้องได้ตัวเนี่ย
ครับผม
ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้65,000ครับตัวนี้
เอาราคาเราเปิดไว้65,000กับความสูงหลายปานใดครับเนี่ยสูง
ผมสูงประมาณ โอ้ยผมมันในวัดประมาณ 124เนี่ย
ประมาณ 120กว่า
ครับ120 120กว่า
120 120กว่าพี่น้องครับผมเป็นสายพัฒนาของหอยมอดเล่าครับผมราคาเราเปิดไว้ เท่าไหร่ก่อนครับ
65,000ครับ
65,000ครับผมราคานี่สามารถต่อรองได้เนาะครับจับต้องได้ราคานี่ครับผมบัตรที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ในหอยมอด
ต่อรองได้ครับครับผม 095ครับ
เบอร์095
195
195
7893
7893เอาโอเคหมานๆเด้อหอยมอดเด้อครับผมควาย9
9 เดือนครับ
เดือนมาสั่นครับผมเอาหมานๆครับผม
ครับผม
เอาพี่น้องก็ยังคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยกำลังสิกลับกับมาพ่อควายงามถือว่าเป็นพ่อสร้างเผือกในดงครับว่า เขาว่าเลี้ยงสร้างเถาขายง่ายได้กินข้าวเลี้ยงสร้างน้อยตายจ้อยคาบ่มีพี่น้องครับเบิ่งอัตลักษณ์ของควายไทยตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็นควายงามครับตาจอมไข่เล่าปลาคอข้อปลาเข็งสันหลังปลาบูหูใบสองซาดอันนี้ถูกต้องตามอัตลักษณ์ของควายไทยหมดเลยควายตัวนี้ครับผมถือว่าเป็นควายงามนะครับเนาะ ถือว่าเป็นควายงามพี่น้องครับผมเขาก็ถือว่าเป็นเขาตกขั้นซ้อนพี่น้องครับผมครับตาจอมไข่เล่าปลาคอข้อปลาเข็งอันนี้ถือว่าโอเคครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวหางเงาเลยเขาสันหลังปลาบูหูใบตองซาดอันนี้เป๊ะเลย อันนี้ถูกต้องทั้งสองตัวครับบัดที่นี่สีมาถามว่าควายตัวแรกเอาตัวนี้นี่ความสูงหลายปานใดครับเนี่ย
ตัวนี้เหรอครับ
ครับ
137ครับ
ตัวนี้ความสูง137เป็นควายจักเดือนครับเนี่ย
7 เดือนครับ
ควายปีกว่าแล้ว อ๋อควายปีกว่าแล้วเป็นควายตัวเมียพี่น้องครับเป็นลูกของผู้ใดครับนี่
ลูกเบิ้มครับ ลูกเบิ้มครับ
อ๋อตัวนี้เป็นลูกของเบิ้มพันล้านครับผมมีใบมีหลอดมีเอกสารยืนยันชัดเจนไม่ได้ตัวหลอกต้มตกลมฉีมาถึกลอยเที่ยวทางเลิกเหยียบฉีมาจนเจ็บท้องตัว มีอัตลักษณ์ของควายไทยที่เด่นๆคือมีขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจาและขวัญหาบเงินหาบทองแข้งขาใหญ่พี่น้องครับหางลำ ควายงามราคาเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับนี่
270,000ครับ
ราคาเราเปิดไว้270,000 บาทติครับ ครับผมราคา270,000 บาทพี่น้อง ราคานี่ก็สามารถต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผมตัวอะไรเป็นเมื่อ
ครับผมเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งพี่น้อง ถือว่าเป็นควายใหญ่ควายยาวอีกตัวหนึ่งเบิ้งยาวซ้ำกันกับผาพเวทเขาเจ้าว่าครับผม270,000 บาทบัดที่นี่มาเบิ้งตัวต่อไปครับผมตัวนี้เด้ครับ
ตัวนี้ลูก ก็เจริญครับ
ตัวนี้เป็นลูกเก้าเจริญพี่น้องครับเบิ้งตัวนี้ก็งามบ่แพ้กันถือว่าเป็นควายงามทั้งสองนี่แหละเขาว่า เจ้าผู้ไทยรับรวยควายงามเมืองขอนแก่นผู้ใดเนาะสิได้ขึ้นคาบท้ายบ่ายแส่ใส่หลังเด้อพี่น้องเด้อครับผมงามปานนี้บ่ขินจักวาดฉี่ใส่ศาสตร์หมอนแก้งก็สร้างตามพี่น้องครับผมท้ายถือว่าเป็นท้ายบักเน่าตัดเป็นควายตัวเมียคือกันบ่ครับเนี่ย อ๋อนี่แหละเขาเจ้าว่าไปฆ่า3 ปีบ่ทอยขี่3บ่พี่น้องซื้องัวซื้อควายซื้อตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ความสูงหลายปานใดก็ไอ้เนี่ย
138ครับ
ตัวนี้สูง138โอ้หนังหนาสายใหญ่พี่น้องครับผมสูง138เป็นลูกของเก่าเจริญมีใบมีหลอด
ครบครับ
บัดที่นี่ราคาเลยครับอยากฟังราคาของตัวนี้ไหม
270,000เท่านั้นนะครับ
อ๋อราคาเราเปิดไว้ซ้ำกันเลยพี่น้องราคา270,000ผู้ใดอยากได้เป็นคู่ก็เอาเป็นคู่ไปเนาะอยากแยกกันมาเอาเป็นตัวเดียวไป ครับผมราคาเราเปิดไว้270,000 บาททั้งตัวทั้งสองตัวเลย270,000นี่คือแต่ละตัวเนาะ
ครับผม
บ่ได้รวมเนาะ
แต่ละตัวครับ
ครับผม บัดที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เลยครับบัดนี้
093
เบอร์093
528
528
3176
3176ซื้อมาห้อย
ไปนี่ครับ
นี้ครับผมห้อยนี้หมันๆเด้อห้อยนี้เด้อครับผมครับ
ผมครับ
เอาพี่น้องครับผม ว่าสิกลับก็มาพอตะของดีๆพี่น้องเอ้ยควายมีแต่ตัวงามๆผู้ใดมีเงินมีทองมาซื้องัวซื้อควายไปเลี้ยงได้บ่เพิ่นว่าทุกข์บ่มีเสื้อผ้าฝาเฮือนดีพอดีอยู่ทุกข์บ่มีงัวควายอยู่คอกสิทนได้จังไดเขาเจ้าว่า ควายตัวนี้สูงหลายปานใดครับเนี่ย
สูง130บวกครับ
สูง130บวกอยู่30เท่าไหร่ครับ30แบบ
บนใหญ่ผมก็ไม่ได้วัดเรื่อง
บ่ได้แน่ใจบ่ได้วัดปานใดเนาะครับประมาณ130กว่าได้เนาะครับเนาะครับผมเป็นลูกผู้ใดก่อนครับ
ลูกสาวก็เจริญครับ
เป็นลูกสาวเก้าเจริญแสดงว่าคำว่าลูกสาวนี่ต้องเป็นควายตัวเมียเป็นควายจักเดือนละครับนี่
ประมาณ10 กว่าเดือนครับ
เอาควาย10 กว่าเดือนแสดงว่าตัวนี้ยังไม่ทันได้ทับตัวครับนี่
ยังครับ
อ๋อยังไม่ทันได้พร้อมผสมเลยเนาะ
ยังครับ
แสดงว่าบ่ทันได้ขึ้นจักรอบเลย
ยังครับ
เป็นควายสาวน้อยอยู่เด้อพี่น้องคันเว้าตามความจริงเด้อพี่น้องเด้อที่พ่อเลี้ยงภูเม็งสอบถามก็คือเพื่อให้มันชัดเจนเพราะว่าพี่น้องที่ เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่เขาจะสนใจอยากไปพัฒนาต่อหางกับหางลามดีดีพี่น้องครับแข้งขาใหญ่สีออกเล่าเขาออกงามเด้อพี่น้องควายตัวนี้ครับผม อัตลักษณ์ควายไทยที่ชัดเจนก็มีขวัญทุ่นเขาขวัญเท้านางจ่าขวัญหาบเงินหาบทองตาตัวนี้เป็นตานกเป็ดน้ำพี่น้องควายตัวนี้เป็นตานกเป็ดน้ำหน้าเปิดนะครับหน้ายกอกเปิดที่ดีครับผม บัตรที่นี่ราคาเด้ครับบัดนี้ราคาที่เปิดไว้ได้บัดนี้
27ครับ
ราคา27ก็คือ270,000ครับ ราคาเราเปิดไว้270,000 บาทครับผมเป็นลูกของเก้าเจริญ
แม่นครับ
ครับผมควายได้ประมาณ10 เดือน
10 กว่าเดือนครับ
10 กว่าเดือนอยู่พี่น้องครับผมเป็นลูกของเก้าเจริญครับผมถือว่าเป็นควายงามเด้อพี่น้องเด้อราคาเราเปิดไว้270,000ผู้ใดอยากได้ก็ลองโทรมาซื้อมาขายมาหามาแวะเด้อพี่น้องเด้อบัตรที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เด้อครับบัตร
061ครับ
เบอร์061
990
990
4669ครับ
4669ครับผมซื้อมาห้
นัดครับ
อยนัดครับผมเอาหมันๆเด้อห้อยนัดเด้อครับผมครับผู้ใดอยากได้ก็ลองโทรมาซื้อมาขายมาหามาแวะได้อพี่น้องเด้อราคาเราเปิดไป270,000 บาทครับผม เอาครับผมขอบคุณครับ ครับผมกับฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งกับบ่มีพิษมีภัยเด็กเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดีเด็กในท้องเบิ่งฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองครับผมผู้ใดเบิ่งแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องผู้ใดคิดสิเลี้ยงควายก็ให้เลี้ยงควายดอนให้เป็นควายเขาค้ำเลี้ยงควายดำให้เป็นควายเขาแก้วเลี้ยงง่ายแล้วให้ขายตัวละล้าน2 ล้านคือเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม